อ่ะสวัสดีครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ โอ้ เห็นรถดำแต่งซิ่งแต่งสวยครับหกล้อ ทีมงานไหนเนาะนี่เนาะเดี๋ยวตามไปดูหน่อยครับ โอ้ เสียงท่อดังลั่นเลยตัวนี้ เดี๋ยวตามไปดูครับ ทีมไหนเนาะนี่เนาะ คันนี้ฮีโน่ครับ น่าจะ เจ โอ แปด หรือเปล่าครับ โอ้ เสียงท่อลั่นๆเลยตัวนี้ ตามไปดูหน่อยครับ ทีมงานไหนน้อนี่ เห็นวิ่งตามตูดกันมาตั้งแต่สี่แยกไฟแดงบึงกาฬครับสองคันนี้ เขาจะไปไหนกันนี่ เดี๋ยวตามไปดูหน่อยครับ รถบ้านไหนทางไหนน้อนี่ เส้นนี้เส้นบ่อขยะนะครับนี่ บ่อขยะครับ เลี้ยวเข้ามาตรง การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตครับ เดี๋ยวตามไปดูหน่อยครับ ตีไฟละ เสียงท่อลั่นมากครับ แป๊ดแป๊ดเลย ปืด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  <laughs> เอามาดูกันครับ ว่าพี่เขาจะไปไหนกันนี่ ตามมาดูรถดัมสวยๆครับ นำหน้าสีเขียวครับ พี่น่าจะเป็น ร็อกกี้หรือเปล่าอีซูซุนะ ตามด้วยฮีโน่ครับ คันนี้น่าจะเป็น เจ โอ แปด สวยครับ มาถึงบ่อขยะแล้วครับนี่ พี่เขาจะเลี้ยวไหน โอ้ บ่อขยะมีแมคโครฮุนไดด้วยทำงาน โอ้บ่อดินอยู่ตรงนี้บ่แมนบ่ สิบล้อครับนี่ อ๋อเข้าตรงนี้เองบ่ เดี๋ยวตามไปดูหน่อยครับไปได้ไหม เดี๋ยวตามไปดูครับ โอ้ไปได้บ่เนาะ ไปได้ไหมครับพี่น้อง ถ้าช่วงฤดูฝนนี่มาไม่ได้เลยนะนี่ ทางแดงครับ ทางไม่ค่อยดีนะ แต่โชคดีครับที่ไม่มี ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนเนาะ รถเก๋งเข้ามาได้อยู่ ถึงบ่อไหม ทีมงานไหน โอ้ โอ้ ตายแล้ว คันนี้ อูอินตานบ่ โอ้ไปไม่ได้หรอกครับนี่ ตายแล้ว โอ้ เขาไปไปไหนกันนี่ เดี๋ยวเดินไปดูครับ เดี๋ยวเดินไปดูนะจอดรถตรงนี้นะ โอ้ มาถึงแล้วครับ มาถึงบ่อดินแล้วเดินขึ้นมาครับรถมาไม่ได้ครับ รถแรงมาจากปากคาดครับ คันนั้นเป็นอีซูครับล็อกกี้นะครับเครื่องน่าจะร้อยเก้าห้านะ รถมาจากปากคาดครับทั้งสองคันนะครับ มาวิ่งกับ เสียสุวิทย์ <laughs> คันนี้รถอ่าเสียแอดครับเสียแอด <laughs> ฮีโน่ครับคันนี้น่าจะ เจ โอ แปด ซี ครับ สวยๆเลย แต่งซิ่งแต่งสวยครับสุดยอด รถอยู่ที่อำเภอปากคาดครับมาวิ่งอยู่ที่บึงกาฬนะครับ นี่เสีย เสียเท่าแก่ใหญ่ใจดี ป้าป้าสวิตเนาะ ป้าสวิตเนาะ ป้ายุทธโอ้ป้ายุทธโอ้โทษทีครับ นี่ครับเสียเท่าแก่ สุดยอด มากี่คันมานี่เสีย
มา
สี่คันบ่
สาม
สี่คันเนาะ
สี่คัน
โอ้
สิบล้อหนึ่ง
สิบล้อหนึ่ง
หกล้อสาม
หกล้อสาม
เดี๋ยวจะมีตามมาอีกเยอะ
อ๋อครับผมครับ ทีมงานเสียยุทธครับโอ้โทษทีครับ สื่อสารกันผิดครับ ทีมงานเสียยุทธ
ไปไป
ไปเลยโอ้ลูก
พาไปลงหน้างานก่อนเดี๋ยวไปดูหน้างานก็ได้
ลูก ลูกลังตัวนี้ไหม ลูกลังที่สวยตัวนี้โอ้ โอ้ พ่อขึ้นไงแต่ว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ตัวนี้ มาดูนะครับรถแรง จากปากคาดครับ รถเสียแอดรถเสียแอด นี่ครับ นมรอนมรอ เครื่องเท่าไรนี่ครับนี่
นะครับ
เครื่องเท่าไรนี่
สองร้อย
สองร้อยสิบอ่า เจ โอ
เอโอแปดครับ
เจ โอ แปดเนาะ สองร้อยสิบ คันนี้นะครับ คันนี้ร้อยเก้าห้าบ่ ร้อยเก้าห้าล็อกกี้ ซื้อยังไอ้ไอ้ซื้อยัง
เกียวล็อกกี้ครับผมเกียวล็อกกี้ครับ
ฮะ เขียวล็อกกี้ <laughs> พี่เขียวล็อกกี้ครับ ลันลันนะลันลันดู นี่นี่ <laughs> ร้อยเก้าห้าครับไปแล้วพี่เขียวล็อกกี้ นี่มาดูรถแรงครับเสียแอด หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่เลย โอ้ รถจากอู่อินตานครับ เจ โอ แปด ซี ครับ เจ โอ แปด สองร้อยสิบครับ มาดูสิบล้อบ้างครับ ผ่านมาครับ เป็นรถมาจากปากคาดนะครับสรุปนะครับ โอ้ มีแต่รถสวยๆเลยตัวนี้โซนปากคาด มาวิ่งร่วมครับอยู่บึงกาฬนะครับนี่ สิบล้อสิบล้อหนึ่งครับหกล้อสามครับ ทีมงานเสียยุทธ ซอดินครับ ดินติดกระบะสิบล้อ กินอะไรเนาะนี่เนาะ <laughs> ตัวเล็ก อันนั้นทีมงานไหนครับเนี่ย ทีมงานไหนบ่รู้เนาะ อันนี้รถผู้ใดนี่ เอาเจ้าของรถเลยเอาไปกี่เพิ่นมาซื้อดินบ่
ผู้ใด
รถดำว่างั้น
บ่รู้เด้
บ่ที่เขาขุดดินไปว่างั้นไหม
นี่บ่รู้กัน
เอาเราจดคิ้วจังไหนบ่นี่
เขาเพิ่น เอารถเพิ่นมามั้ง
ฮะ
เขาเพิ่นได้ขีดไว้ก็ขีดไว้แหละ
ขีดแล้วบ่
ขีดแล้ว
นี่ครับเท่าแก่รถตาดีครับ สองร้อยรุ่นหกนะ ตักดินใส่ พี่หลงครับ สิบล้อ ไม่มีแอร์ครับแมคโคร รุ่นเก่าครับ โอ้มีรอยดามครับตรงอาม รอยดามเลยด้วยนี่ น่าจะแตกครับ ตรงบูมก็น่าจะดามนะ สวัสดีครับ <laughs> ประเทศไสนี่
ยังไม่รู้เลยครับ
ไปน้ำเพิ่นบ่
น่าจะ ผมว่าท่านได้เห็นหมูลง
โอ้แมน เอาว่าหันผู้ใดสั่นว่าหันเสียเรื่องเสียหยุด
บ่รู้
โอ้จักเพิ่นเนาะ ครับ
ผมว่าจะพึ่งมาก
อันนั้นก็เพิ่งมาได้สองคันน่ะ เครื่องร้อยเก้าหาคันนี้น่ะ
ครับผม
รถรถ ของเองบอก
รถสวิต
อ๋อรถเพิ่น เพิ่นซื้อยังไง
สวิตกับ
สวิตอ๋อ เสียวิทย์เนาะ
ครับ
เมื่อกี้นายนาบอก มันจะเป็นนายนาเดี๋ยวคนมาซื้อดิน ซื้อยุทธอันนั้นเสียยุทธ
ผมก็บ่รู้คือกันผมก็ได้
โอ้
ถามข้อมูล
แมนบ่
จะไปเป็นไง
เพิ่งมาแลนบ่เนี่ย
แม่นครับ
เพิ่งมาขับให้เพิ่น
ครับผม
เพิ่นมีสิบล้อจากขั้นขั้นเดียวบ่
มีคันเดียวครับ
อ๋อ เขาแก้ขับเองเลยตัวนี้ ขี่รถเอียงมากสันขี่สิบล้อมา
เพิ่นไปรับมาครับ
อ๋อยุบยุบบ้านไหน
อยู่ขอไร่ครับ
ต่อไรเนาะ ดินงามเนาะ
มันจะกินหลากหลายอยู่
ลูกล่างบ่ค่อยปานใด ไปลงใส่
ก็บอกให้ไปเทปากบ่อได้ลูกพี่ ไปลงสิเนี่ย
เอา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  ปลาไทยขึ้นรุดแล้วเนาะมาดิ เอาเอา
เนี่ยแล้วบอกป่านนี้ท่าน การเพื่อนก็ การโอโต้ นะการออโต้ การโอโต้ การโอโต้เนี่ยซอยเข้าไป มันเนี่ยมันเนี่ยเขียนไว้ไว้ ที่อะไร เอาไปจอดด้วยอัน